นะคะ
ฉันถูกลอตเตอรี่แม่ฉันถูกลอตเตอรี่แม่ฉันถูกลอตเตอรี่แล้ว
นี่เป็นกุญแจห้องนี้ค่ะ ส่วนนี้คือเอกสารการเช่าซื้อค่ะ
ฟ้าเอ้ย แกจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนักเลย เยฟ้า ฟ้าเอ้ย มาหาแม่หน่อยฟ้า
โอ๊ยอะไรอีกเนี่ยแม่
เอาเสื้อที่แม่รีดเสร็จแล้วเนี่ย ไปให้ลูกค้า เดี๋ยวแม่จะได้รีดกองนี้ต่อ
นี่ฉันถามแม่จริงเหอะแม่ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอที่วันๆเนี่ยเอาแต่รีดเสื้อผ้าคนอื่นแบบเนี้ย
แล้วทำไมแม่ต้องอาย ในเมื่อมันเป็นอาชีพสุจริต
แม่รู้ไหม ว่าฉันทั้งเบื่อฉันทั้งเหนื่อยกับการที่ต้องอยู่ในสลัมแบบนี้ละ แล้วเนี่ยแม่ดูบ้านสิ บ้านก็โคตรจะเก่าเลยอะอยู่ก็โคตรจะอึดอัด ฉันเบื่อการอยู่ที่นี่เต็มทนละ
ถ้าแกอยากรวยอ่ะ แกก็ออกไปหางานทำ ช่วยแม่หาเงินสิลูก
และในช่วงเวลานี้อยู่กับเราสถานี 68.1 ถึงเวลาประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 16 สิงหาคม
เฮ้ยแม่อย่าบ่นนักเลย วันนี้ ฉันซื้อลอตเตอรี่มาตั้งใบหนึ่งเปิดเสียงก่อนดีกว่า
แหม แทนที่จะช่วยกันประหยัด กลับเอาเงินอันน้อยนิดเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ซะอย่างนั้น
โอ๊ยเงียบๆเถอะแม่
รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 9 5 7 9 6
เลขสุดท้ายแล้วเลขสุดท้ายแล้วขอเถอะขอให้เป็นเลข8เถอะ ขอให้เป็นเลข8เถอะนะ
และเลขสุดท้ายเลขที่ออก
เลข8เลข8เลข8
8 ยินดีกับผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ด้วยนะคะ
ฉันถูกลอตเตอรี่แม่ฉันถูกลอตเตอรี่แม่ฉันถูกลอตเตอรี่แล้ว
จริงเหรอลูก
จริงสิแม่แม่ดูสิเลขเป๊ะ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 เลยนะ
เอ็งถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆเหรอ
จริงสิ ฉันจะได้เป็นเศรษฐีแล้วแม่ฉันจะได้ออกมาจากชีวิตจนๆแบบนี้สักที เดี๋ยวมานะแม่ นี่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 จ้าฉันถูกลอตเตอรี่จ้ะฉันถูกลอตเตอรี่ คราวนี้แหละฉันจะไม่ต้องมาอยู่ในสลัมแบบนี้อีกเพราะฉันเนี่ยเบื่อพวกคนจนๆแถวนี้เต็มทีละ
เยฟ้าแกพูดอะไรแบบนี้
แม่ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันก็แค่อยากให้ทุกคนรับรู้แล้วก็อิจฉาฉันเล่นๆแค่นั้นเอง
นี่พี่ฟ้าพี่ถูกลอตเตอรี่จริงๆเหรอเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิฉันพูดไปเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรือไง หูหนวกเหรอ
ฟ้า มีมารยาทหน่อยสิลูกอย่าพูดแบบนี้กับบ้านเกิดตัวเองแม้แต่กับคนอื่นให้เกียรติเขาหน่อยสิลูก
นี่แม่ ต่อไปเนี้ยนะ คนพวกเนี้ยไม่ใช่เพื่อนบ้านเราละเพราะหลังจากเนี้ย เราจะเลือกคบแต่คนที่มีฐานะเท่านั้น
จ้ะป้าดางั้นเดี๋ยวฉันดีใจด้วยนะงั้นฉันขอตัวไปทำธุระก่อนละกัน
จ้า
สวัสดีจ้ะ
จ้ากรรมของฉันจริงๆที่มีลูกสาวผู้จาหยาบคายแบบนี้
โอ้ยแม่กำกลมอะไรกัน ไอ้แทนอะมันอิจฉาฉันแล้วเนี่ยนะยิ่งฉันถูกลอตเตอรี่มีขึ้นมาหน่อยมันก็ยิ่งอิจฉาฉัน เลอะเทอะนะแม่ เข้าบ้านกันดีกว่าไปหาอะไรอร่อยแพงๆกินดีกว่า โอ๊ยกลิ่นอายของคนรวยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันกำลังจะรวยแล้วชอบจังเลย
นี่เป็นกุญแจห้องนี้ค่ะ ส่วนนี้คือเอกสารการเช่าซื้อค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
แม่ฉันได้มาแล้ว นั่งนี้ดีกว่า นี่แม่นั่งตรงนี้เลย เป็นยังไงบ้างแม่บ้านหลังใหม่ของฉัน บอกตรงเลยนะว่าเนี่ยเป็นคอนโดที่ฉันฝันมานานแสนนานเลยอ่ะแม่ แล้วรู้ไหมว่าฉันอะสมควรที่จะอยู่แบบนี้มานานละแม่ว่าไงล่ะชอบไหม
สวยลูกวิวนอกหน้าต่างก็สวย แม่เพิ่งเห็นคอนโดสวยๆแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะปกติก็ดูแต่ในทีวี แต่แม่ว่า มันหรูเกินไปสำหรับเราสองคนหรือเปล่าลูก
โอ๊ยแม่ ก็แม่คิดแบบนี้แหละเพราะคำว่าแม่คิดแบบเนี้ย แม่ถึงไม่รวยสักทีไงเอาเป็นว่า แม่ควรทำตัวให้ชินกับการอยู่คอนโดหรูหราแบบนี้ดีกว่า แล้วเนี่ยฉันว่าจะตกแต่งเพิ่มอ่ะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเอาให้แบบหรูหราสวยแบบฟาดฟาดปังๆเลยอ่ะแม่ดีไหม
ฟ้าเอ้ยแกจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนักเลย
โอ้ยแม่ ก็ฉันบอกไปเมื่อกี้ไงว่าแม่ไม่ต้องห่วงสิ่งที่แม่ควรจะห่วงอะห่วงการทำความสะอาดคอนโดหรูๆแบบนี้ดีกว่าไหม อ๋อ แล้วอย่าลืมห่วงฉันด้วยล่ะ ส่วนเรื่องอื่นอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน
อืม
เพราะว่าเงินเรายังเหลือตั้งเยอะแยะแม่ <laughs>
อืม
สุดท้ายฉันก็ทำตามความฝันของฉันได้ โอ้ยดูรองเท้าคู่นี้สิสวยมากๆเลยอะ
มีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
วันเนี้ยที่เราไปช้อปปิ้งกันมาคือมันเลิศมากเลยนะ ดูอย่างเสื้อหนังตัวนี้สิ หนังดีมากๆเราคิดดูนะ ถ้าเราเสื้อตัวเนี้ย ไปใส่กับรองเท้าที่เราซื้อมาเมื่อวานน่ะต้องเข้ากันมากสุดๆแน่เลยอะ
จริงพี่แต่วันเนี้ยหนูก็ต้องขอบคุณสายเปย์คนนี้ด้วยนะคะแค่คิดว่าจะได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมพวกเนี้ยก็ตื่นเต้นมากแล้วว่า
<laughs> นี่ฉันตื่นเต้นกับหล่อนอีกอย่างแล้วชุดนี้นะฉันจะเอาไว้ไปใส่ไปปาร์ตี้ รับรองผู้ชายมองเพียบ
เลิศมากงั้นวันศุกร์เนี่ยเริ่มเลยไหม
เอาสิ เฮ้ยแป๊บนึงนะ แม่ แม่ น้ำแดงโซดาที่ฉันสั่งได้เรื่องเนี่ย
จ้าเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
นานจัง ดูถึงนี้ดีกว่าอุ้ย
พี่ฟ้างั้นหนูขอไปลองชุดกันนะ
อืม นี่แม่ เคยทำอะไรดีกับคนอื่นเขาเป็นบ้างไหมเนี่ยฮะซุ่มซ่ามตลอดเวลาเลยน่ารำคาญจริง
ตายแล้วแม่ขอโทษนะที่แม่ไม่ทันได้มอง
แม่แบบนี้ตลอดเลยอะแล้วดูสิเกือบเปื้อนเสื้อผ้าของเพื่อนฉันหมดเลยอะ แล้วเนี่ยพื้นก็เละเทะไปหมดแล้วแม่ยังมายืนอยู่อีกทำไมไม่ไปเอาไม้ถูมาถู
เออเออ
แม่ก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบบ้านสกปรกอะ
จ้าจ้าจ้า
โอ๊ย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ช่างมันเถอะ ฉันว่านะรีบเอาเสื้อผ้าไปลองในห้องก่อนดีกว่า
นี่ป้าดา พี่ฟ้าถูกลอตเตอรี่ตั้งรางวัลที่หนึ่งอ่ะแถมยังได้ย้ายมาอยู่ในคอนโดสุดหรูแบบเนี้ยแต่ทำไมป้าดาดูไม่มีความสุขเลยล่ะป้าดาเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย ก็อย่างที่เขาบอกกันนั่นแหละ เงินน่ะซื้ออะไรไม่ได้ทุกอย่าง ป้าก็เชื่อแบบนั้นนะ ก็ดูลูกสาวป้าสิ ตั้งแต่ถูกลอตเตอรี่อ่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ยังกระโดนคำสาปแน่
อ้าว แม่ มีแขกเหรอ
กลับมาแล้วเหรอลูก พอดีพ่อแทนเขาผ่านมาทางเนี้ย เขาก็เลยแวะมาเยี่ยมเรา
ไงแทน แล้วนี่มาทำอะไรคอนโดฉันล่ะ นี่ก็ เย็นแล้วนะ ไม่คิดว่าเป็นเวลาที่จะต้องกลับบ้านมั้งเหรอ กลับช้าแบบเนี้ย เดี๋ยวรถเมล์ก็หมดรอบแล้วนะ
เจ้าฟ้า
จริงๆที่พี่ฟ้าพูดมันก็ถูกแหละป้าดา นี่ก็เย็นมากแล้วอ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนละกันนะ ถ้าป้าแวะไปแถวบ้านอ่ะก็แวะไปหาพวกเราบ้างละกัน
โอเค งั้นอาทิตย์หน้าเลยเป็นไง เดี๋ยวป้าโทรหานะ ป้า เดี๋ยวป้าเอาไปส่งหน้าประตู เยฟ้า นับวันแกก็หยาบคายขึ้นทุกวันนะ แกเป็นอะไรของแก ทำไมชอบพูดให้คนอื่นเขาขายหน้าอยู่เรื่อยเลย
แล้วแม่เป็นอะไร ทำไมแม่ยังไม่เลิกคบคนพวกนั้นอีก อย่าลืมสิแม่ ว่าตอนเนี้ยเราคนละชั้นกับคนพวกนั้นแล้วนะ แล้วแม่ก็สมควรเลิกคบกับคนจนๆแบบนั้นได้แล้ว แล้วส่วนเนี้ยคอนโดฉัน ฉันมีสิทธิ์ จะทำอะไรก็ได้
ได้ ถ้าแกคิดว่าคบคนจนมันคนละชั้นกับแก อย่างนั้นฉันขอออกจากคอนโดของแก ฉันกลับไปอยู่บ้านคนจนๆของฉันดีกว่า เชิญแกเสวยสุขอยู่ในคอนโดของแกเถอะ ฉันอยู่กับแกไม่ไหวแล้ว ฉันจะไปเก็บกระเป๋าแล้ว
แม่ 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 อ๋อ ได้สิ แม่อยากจะไปไหนก็ไปเลย เพราะฉันไม่ต้องการแม่อยู่แล้ว ได้ยินไหม โถ่เว้ย ฉันว่า เรามาชนแก้วกันดีกว่า
ได้เลย
เชียร์
พี่ฟ้าร้านเนี้ยอร่อยสมใจไหมรู้ไหมกว่าหนูจะจองร้านนี้ได้อะเป็นเดือนเลยนะ พนักงานก็บริการดีว่าแต่กินนี่เสร็จเราไปไหนต่อดีอะ
อืมอ๋อ ฉันว่าเราไปทำเล็บกันต่อดีกว่า พอเสร็จจากทำเล็บ กลางคืนเราก็ไปปาร์ตี้กัน ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนะว่าผู้ชายเนี่ยเพียบ
หุยดีอะ เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในฝันเลยอะ
ดื่มต่อดีกว่า
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีว่า บัตรคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านนะคะมันขึ้นว่าวงเงินเต็ม
เป็นไปไม่ได้หรอกน้อง เครื่องรูดน้องเสียหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะคะพอดีว่าทางร้านเราลองหลายครั้งแล้วคุณลูกค้าสามารถจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรอื่นได้ไหมคะ
น้องคะ พี่ไม่ได้พกเงินสดหรอกค่ะ น้องเอาไปรูดใหม่ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ย น้องก็โทรไปหาธนาคารสิคะ
ได้ค่ะทางเราจะพยายามนะคะ
ลมเสีย
เดี๋ยวแกเอาภาพนี้ลงไปไว้ข้างล่าง แล้วก็เรียกไอ้พวกข้างล่างขึ้นมาขนโซฟาด้วย ไป
เฮ้ย นี่ทำอะไรกันอะ ยกของจากห้องฉันทำไม ฉันถามไม่ตอบ ถ้าไม่ตอบแบบเนี้ยฉันแจ้งตำรวจนะ
เชิญตามสบายค่ะคุณฟ้า แต่ดิฉันขอแจ้งไว้ให้ทราบก่อนนะคะ ว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องของคุณฟ้าอีกแล้วค่ะ
หยุดพูดอะไรไร้สาระได้แล้ว
ฉันไม่ได้พูดไร้สาระค่ะ ทางเราต้องแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าคุณค้างค่าเช่ามา3 เดือนแล้ว ไม่ทราบว่าทางธนาคารได้โทรแจ้งคุณหรือยังคะ ว่าคุณไม่มีเงินเหลือที่จะชำระหนี้ส่วนอื่นๆแล้วนะคะ ดังนั้นทางคอนโดต้องยึดห้องนี้ไว้อะค่ะ คุณน่ะใช้เงินเกินความจำเป็นแล้วนะคะ
ไม่อะไม่จริง เงินฉันเหลืออีกตั้งเยอะแยะ จะหมดง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง ลูกบาท ลูกบาทต้องช่วยฉันนะ ตอนนี้ฉันกำลังหมดตัวแล้วอะฉันต้องกลับไปอยู่ที่จนๆแบบนั้นแน่เลยอะลูกบาท
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ลองหาทางละกันเพราะว่าปัญหามันคงมีทางแก้มั้ง หนูมีธุระเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวหนูโทรหานะ
ลูกบาท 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 ลูกบาทอย่าทิ้งกันสิ ลูกบาท
คุณฟ้าคะ ดิฉันว่าคุณควรรีบเข้าไปเก็บของของคุณออกไปได้แล้วนะคะ แล้วก็รีบหาที่อยู่ใหม่ เพราะเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ย ห้องนี้ถูกซื้อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่อะ ฉันจะทำยัง ไงดี ชีวิตสุดหรูของฉัน ฉันจะทำยังไงดี ไม่จริงอ่ะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ มันจะต้องไม่จบแบบนี้สิ ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากกลับไปอยู่ที่จนอีกแล้วอ่ะ ไม่ แม่
ฟ้า เป็นอะไรไปเหรอลูก ทำไมหน้าตาผมเผ้ายุ่งเหยิงขนาดนั้น
แม่ ฉันโดนไล่ออกจากคอนโดแล้ว ฉันใช้เงินจนหมดอะแม่ ฉันไม่เหลืออะไรเลยอะแม้แต่ที่ซุกหัวนอนฉันก็ไม่เหลือแล้วแม่
ไม่เป็นไรลูก บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับลูกเสมอ ถ้าลูกไม่รังเกียจ
แม่ แม่คือสิ่งที่ดีที่สุดในบ้านหลังนี้นะ ฉันต้องขอโทษแม่ด้วยนะ กับสิ่งที่ฉันทำลงไป ฉันรู้อะว่ามันเกินกว่าจะให้อภัย แล้วฉันก็รู้สึกผิดมาตลอดเลย แต่แม่เองก็คอยอยู่ข้างๆฉัน ไม่เคยทิ้งฉันเลยอะที่สำคัญ แม่ก็ไม่เคยเอาเปรียบฉัน แล้วก็หวังผลประโยชน์จากฉันด้วย ฉันขอบคุณแม่มากๆนะ ที่อยู่กับฉัน รักฉัน ต่อให้ฉันผิดพลาดยังไงอะแม่ก็ไม่เคยต่อว่าฉันเลยสักครั้งเดียว
แม่หวังว่าความผิดพลาดครั้งนี้ของลูก จะเป็นบทเรียนให้ลูกได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ ไม่ดูถูกและด้อยค่าผู้อื่น และไม่ให้เงินมาเปลี่ยนจิตใจของลูกอีกนะ
แม่ แม่คะ ตอนนี้หนูยังเหลือเงินอีกนิดหน่อยค่ะ หนูว่าจะเอาเงินไปลงทุนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่คิดว่ายังไงดีคะ
ถ้ามันเป็นการตั้งใจของลูก แม่ก็ตามใจจ้ะ
แม่สอนหนูอยู่เสมอ ว่าการทำงาน เป็นกุญแจสำคัญของการที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นค่ะ หนูยังจำได้อยู่เลยแม่
จ้ะ
ขอบคุณแม่มากนะคะ
จ้ะ
หนูขอโทษนะแม่